สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพามา ปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยแดงยักษ์นะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่ผมได้มาจากสวนพี่หน่อยนะฮะ กอที่ผมปลูกเมื่อ4 เดือนที่แล้วก็คือนี่ เป็นฮะ ใช้ยอดเสียบนะครับ แต่กอดีมากนะครับ นี่3 ยอด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่วนลำมันผมกินหมดแล้ว <laughs> แต่กอดีฮะกรอบด้วย หวานกรอบอร่อยนะครับ นี่ผมก็เลย ได้ต้นพันธุ์มาอีกก็คือเป็นลำมันแหละนะครับ เป็นลำ แล้วก็ผมก็มา ควบแน่นนะโดยการ แช่น้ำ1 คืนนะครับ แล้วก็มาใส่ถุงไว้นะครับ นี่ มาใส่ถุงใสนะครับ แล้วก็ ปิดปาก นะ ขยุบหุ้มไว้นะครับ ให้ไม่มีอากาศเข้านะมันก็จะเกิดความควบแน่นนะครับ แต่จริงๆแล้วสัก2 คืนก็พอละ2 คืน3 คืน แต่ผมมันสัปดาห์กว่าแล้วนะครับ เนี่ย ซัดไป10 กว่าวันแล้วนะครับ10 กว่าวันแล้วไม่ได้เอามาปลูก ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นโคนแก่ๆหน่อยมันก็ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะแต่ที่เป็นแบบว่า ช่วงปลายๆนะช่วงปลายๆดูนะดูการแตกกอของมัน เนี่ยผมจะเปรียบเทียบว่าถ้า ลำแก่มันจะเกิดยากนะมันโตช้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลำอ่อนใช่ไหมฮะนี่ดูมันแทงยอดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาต้นพันธุ์เหล่านี้นะครับ วาง ก็ไม่ได้กำหนดนะว่าจะวางเท่าไหร่นะครับผมพอดีผมขุดหลุมแล้ว นะครับขุดหลุม1 2 3 4ไปเรื่อยๆนะครับนุ่น แล้วผมก็เอาปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ผมหมักนะในถังนั่นนะ หมักนะครับ ก็คือเศษซากพืชซากสัตว์ซากอาหารเศษกิ่งไม้ใบไม้เศษดินอะไรต่างๆนะครับหมักรวมกันหมดเลย แล้วก็ผมก็เอามารองพื้นนะครับ นี่ผมขุดหลุมประมาณไม่ถึง30 เซนหรอกครับ ไม่ได้กะเกณฑ์ ประมาณเนาะประมาณเนาะขุดนะแล้วก็ตักน้ำในสระนะ ตักน้ำในสระนี่นะครับ มาลดนี่ครับหลังกอไผ่ตรงเนี้ยนะจะมีสระน้ำน้ำใกล้แห้งแล้ว ผมก็ตักมาลดนะครับ หลุมละถังเนี่ยนะครับนี่ นะครับ ก็เอาดิน คลุกๆกับปุ๋ยหมักที่ผมเตรียมไว้นะลองก้นหลุมไว้เนี่ยนะครับคลุกๆไป นู่นถึงนู่นนะถึงนู่นเลยเห็นไหมครับ นี่ที่ผมจะเริ่มปลูกนะครับวิธีการปลูกไม่ยากครับ ก็กดลงไปที่พื้นเลยฮะ ในแนวให้ตาเขาอยู่ด้านข้างนะครับ เอาสัก พอดีท่อนพันธุ์มันเยอะ นะครับบางทีผมมีอันนี้ด้วยนี่ อ้อยที่เขาใช้ชื่อเรียกว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ ใจผมอะผมไม่เชื่อว่าอ้อยพันธุ์นี้มีอยู่จริงนะเดี๋ยวผมจะ ปลูกดูว่ามันคือสุพรรณหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสุพรรณบุรี50เนี่ยมันกลายพันธุ์ไม่ใช่กลายพันธุ์หรอกไปปลูกพื้นที่นั้นพื้นที่นี้มันจะเป็นสีแดงสีส้มสีอะไรไปทั่วไปนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยว ผมจะพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ว่าพอดีผมได้ท่อนพันธุ์มา อ้อย สิงคโปร์น้ำผึ้งเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า นะครับ มันมีอยู่จริงไหมและถ้ามันมีอยู่จริงมันเป็นพันธุ์ เดิมทีมันเป็นพันธุ์อะไรเดี๋ยวจะหาข้อมูลศึกษาข้อมูลนะครับ ปลูก สักเป็นปีๆ2 ปีฮะก็คือ จะลองดูแล้วมันรสชาติมันอร่อยจริงไหมสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับเพราะ โลละ30นะผมซื้อมาก็โลละ30นะครับไม่ได้ซื้อมาเพาะพันธุ์แล้วขายนะ ครับเดี๋ยวมันจะเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ เคยจำกุ้งเคฟิตได้ไหมฮะ เห็นนะซื้อพันธุ์มาแพงซื้อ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 ขายต่อขายต่อขายต่อสุดท้ายเป็นแชร์ลูกโซ่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมอยากจะพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าอ้อยพันธุ์นี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวมาปลูกนี่กันต่อนะครับ ตอนนี้น่าจะ8 โมงกว่าแล้วนะ8 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ปลูกกับติดกับแปลงอ้อยของผมนะแปลงใหญ่แปลง1 ไร่ตรงนี้ พอดีมันมียอดอยู่3 ยอด ยอดเนี่ยคือแบบ ยอดอ้อยนะเนี่ย เสียบแค่ยอดเดียวนะครับ เนี่ยดูที่ยอดเดียวดูมันแตกเลยครับ ยอดอ้อยเป็นมันมีเซลล์ของ ต้นอ่อนอยู่ด้านในเยอะมากนะครับ เพราะนั้นเราเสียบยอดเดียวเฉียงๆเนี่ย มันจะแตกกอดีมากนะครับทำไมถึงเสียบเฉียง ถ้าเสียบตรงจะเป็นแบบผมเห็นไหม พอมันตั้งลำขึ้นมาแล้วเห็นไหมมันงอกแตกด้านข้างเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเสียบเฉียงนะครับ มันจะแตกป๊อก ป๊อก ป๊อก เป็นกอใหญ่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเสียบตรง มันก็จะมาแตกตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> ตรงที่อยู่กับดินมันก็มีน้อยนะ มันจะส่วนใหญ่มันก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนกิ่งไม้อย่างเงี้ย แตกแขนงไปอย่างเงี้ย มันก็จะสูญเปล่านะ เพราะฉะนั้นเราต้องเสียบเฉียง ให้มันแตก ปังปังปังอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วก็ให้มัน บุ๊บเป็นกอใหญ่ขึ้นมานะครับ มี3 กอผมซื้อมา3 ลำนะ3 ลำ ก็รวมกันมัน90 บาทอะ90 กว่าบาท ผมจ่ายแกไป100เลย ก็คือทั้ง สิงคโปร์น้ำผึ้ง อ้อยที่ชื่อว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งกับ อันนี้อ้อยแดงยักษ์นะครับ นะเริ่มปลูกกันเลยครับ ผมจะกดไว้ด้านข้างแบบนี้แหละนะ พอดีเขาแทงหน่อมาแล้วนะครับ แทงหน่อมาแล้ว สบายใจแล้วนะครับ กดไปเลยฮะ วางแบบนี้นะครับนี่ปึ๊บ ดินกบๆสักหน่อย ให้ เดี๋ยวเอาน้ำพรม จริงๆแล้วไม่ต้องนั่นก็ได้ เพราะมันรากเขาติดน้ำแล้วติดปุ๋ยแล้วนะครับ ยังไงก็ เกิดดีนะครับ วางไปเลยฮะ ผมพอดีท่อนพันธุ์มีเยอะก็ ใส่ไปเลยสัก หลุมละ สัก3ไปเลย3เลยดีไหม เอาด้านนี้ดีกว่า สักสาม ท่อนพันเลยไหม ท่อนไปเลยดีไหมล่ะ ถ้าเทเดี๋ยวยอดมันหัก เทเดี๋ยวยอดหักค่อยๆทำดีกว่า หรือจะเท เลยมั้ง เป็นไรหรอมั้ง เทเลยแล้วกันนะครับ หักช่างมัน ต้องไปทำธุระต่อ เอาปึ๊บ เนี่ย ก็จะได้ท่อนพันธุ์ประมาณนี้นะครับนี่ แม้อันไหนที่เป็นปลายมันก็จะแทงหน่อสวยงามเลยนะครับอันไหนที่เป็นท่อนแก่ก็จะเกิดช้าหน่อย นะอย่างเงี้ยหมักไว้ออกแต่รากเนี่ยหน่อยังไม่แทงขึ้นมาเลย เกิดยากยาก แต่อย่างเงี้ยนะครับนี่ หน่อมาแล้วนะครับ ใส่ไปเลยสักหลุมละ3เอา อันนี้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้ตรงนี้ ปึ๊บ อันนี้ตรงนี้ ปึ๊บ ดินกบๆหน่อย ด้านล่างไม่ต้องห่วงแล้ว ลองก็หลุมละถังนะครับ ปุ๋ยหมักผม ลองก็หลุมธาตุอาหารน่าจะ เพียบแหละเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่ในกองปุ๋ยหมักนี้ ขี้ไก่ขี้วัว กิ่งไม้เศษ ใบไม้สด เศษอาหาร เนื้อสัตว์ ปลา มันก็มีทุกอย่างนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยเรื่องธาตุอาหาร มาหลุมนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวหลุมนี้จะเอายอดเสียบดีกว่านะครับ ให้มันแตก แบบ ใหญ่ๆไปเลย เอาสัก แค่ยอดเดียวก็หรูแล้วมั้งครับเนี่ย แค่เนี่ยเสียบเฉียงๆนะครับนี่ เสียบไปเลยครับเฉียงๆไม่ต้องกลัวว่าตรงนี้มันจะขึ้นมาช่างมัน เน้นที่นี่เน้นที่บริเวณนี้นี่ ปั๊บเข้าไปเลยฮะ เสียบลึกไปก็ไม่ดีเหมือนกันเอาแบบ เอาประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ต้องห่วงครับ เวลาเขาแตกมานี่ เห็นโซนอ้อยยอดไหมฮะนู่นน่ะสูงๆนู่นเห็นไหมกลางจอเห็นไหมฮะนั่นแหละนี่แหละอ้อยยอดยอดเสียบหลุมละหลุมละยอดหลุมละยอด แล้วเขาแตกมานี่บึ๊บบึ๊บบึ๊บ อันนี้ก็ อีกสักยอดนึง แกะให้ดูก็ได้ครับ รากเขาออกแหละ อันนี้ไม่ได้ควบแน่นนะครับใส่กันในกระสอบไว้ไม่รู้จะโอ้เนี่ยไงมีรากละ เพราะนั้นเสียวเลย เดี๋ยว แกะก็ดีเหมือนกันเพราะว่ารากจะได้โดนปุ๋ยเลย เอา นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่รากออกมาเพียบ นี่แหละครับ ยอดเดียวเท่านั้นแหละครับ แตกดีมากนะครับ ยอดอ้อยนี่เป็นส่วนที่ เจริญเติบโตได้ดี แตกกอดี นะ มากที่สุดนะครับ เจริญเติบโตดี แตกกอดีมากที่สุดของบริเวณทั้งลำนะครับปลายยอดนี่คือดีที่สุด ปลายยอดดีที่สุด ไม่ใช่ว่าโหเห็นตรงโคนต้นรากเยอะๆอันนั้นดีไม่ใช่นะครับ มันจะช้านะมันจะช้ากว่า บริเวณยอดนะครับ อ้าวประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวให้โดนปุ๋ยไปเลย ปุ๋ยรองพื้น1ถัง1คู่ถัง นะครับมันเป็นปุ๋ยหมักครับมันเย็นแล้วมันไม่มีอุณหภูมินะครับ เพราะนั้น ไม่เป็นไรครับ รองเยอะไม่เป็นไรถมดินก็ไม่เป็นไรนะครับ ยอดเดียวเท่านั้นพอ เดี๋ยวน้ำพรมทีหลังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวน้ำพรมทีหลังแล้วกัน ส่วนพวกท่อนพันธุ์ก็เดี๋ยววางละ หลุมละ3ไปเลย เพราะว่ามันเกิดช้า เนี่ย ปุ๋ยทั้งนั้นนะครับเนี่ย วางไปเลยครับ ดินสักหน่อย ให้มีที่อยู่บ้าง <laughs> จะมีแต่อาหารเอาอาหารไม่ที่อยู่ไม่ได้นะฮะให้มันมีที่อยู่บ้าง หลุมนี้ก็โอเคอยู่นะ ถ้าปลูกแบบนี้ อันนี้มันน่าจะโตเร็วเอาสัก2พอ2ท่อนพันพอ เพราะว่ามันสมบูรณ์นะมัน เป็นท่อนพันสมบูรณ์ มันงอกดีมันงอกแบบ ทั้งรากทั้งหน่อมันแทงขึ้นมาดีก็เอาแค่2ลำพอ เดี๋ยวหาเสร็จ กิ่งไม้มากบเพราะว่า จะได้รักษาความชื้นในดิน เอาประมาณนี้ แล้วกัน อันนี้ก็เอาสักสอง แล้วกัน เอาสักสองหน่อ โทษนะครับถ้าผมถ่ายไอ้กล้องไม่ตรงกับภาพ กับคำบรรยาย นี่อันแก่ๆไม่ค่อยเกิดไม่ค่อยงอกเลย ลำแก่ๆไม่ค่อยแทงตาแทงหน่อขึ้นมา ซึบ นี่หลุมละ2แล้วกันอันไหนแก่ๆเดี๋ยวหลุมละ3ไปเลย ไม่ต้องมี กฎเกณฑ์อะไรมากมายนะครับ เอาตามความเหมาะสม ที่เราเห็น ถมดินไปเลยครับ ไม่ต้องกลบลึกหรอกเดี๋ยวให้เขา แทงหน่อขึ้นมาเดี๋ยวไว้มันเป็นหลุมอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไว้กบโคนกบอะไรนะครับ รากโดนดินแล้วปุ๊บ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ รากโดนดิน เอาไปขาย ตาละ2 บาทตาละบาทเท่าสุพรรณนี่แหละ หลักจะเอาไว้ขยายพันธุ์เอาไว้กินด้วยมันอร่อยดีนะครับติดใจมันกรอบดีนะครับกรอบ หวานกรอบดี5 บาท10 บาทไม่ขายครับขายบาท2 บาทพอ จะพอขายหรือเปล่ากินหมดก่อน จะเหลือไปขายไหม <laughs> แค่สุพรรณผมก็ปอกไปกินไปบางที ก็เพลินดีนะปอกอ้อยไปกินอ้อยไป เพลินดีเหมือนกัน มองหาอาชีพอื่นๆอีกนะครับ มองหาอาชีพอื่นๆไปเรื่อย ลงสีข้าวก็โอเคนะเสือนอนกินเลยนะครับ เอา สัก2 ท่อน ดินกบๆดินกบๆไปเดี๋ยว เอาน้ำมาพรมอีกรอบนึง ท่อนพันเหลือเยอะเหมือนกันนะ แต่มันไม่เกิดเนี่ยมันไม่เกิดเห็นไหม ไม่เกิดเดี๋ยวผมเอาไปกิน ยังกินได้อยู่ไม่รู้ เนี่ย ไม่แทงออกมาเลยยังไงก็ไม่ออกมา อันนี้ยังออกมาหน่อย ยังพอเห็นตา นี่แหละท่อนแก่จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะนั้นเดี๋ยว เสียบรวมกับยอดไปเลย ไหนแก่ๆเสียไปกับยอดไปเลย ปุ๋ยทั้งนั้นนะครับเนี่ย อันนี้ มีลักษณะนี้แล้วกัน ถมดิน กลบดิน ยอดเดี๋ยวจะแกะให้เขาเห็นให้รากมันออกมา อย่าทำอะไรซับซ้อนฮะทำให้มันง่ายๆให้มันแต่ถ้าใครมีเวลาก็ทำยากๆทำละเอียดก็ดีนะฮะ ทำยากๆทำแบบละเอียดก็ดีเหมือนกันนะครับดีเลยแหละนะครับ อุ้ย ดินเข้าหมดแล้ว นี่ฮะเห็นไหม รอเนี่ยสวยๆเลยเนี่ย ตาเขาเดี๋ยวขึ้นมา เห็นบอดๆอย่างเงี้ยนะ เห็นบอดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวครับปั๊บ ตั้งลำได้แล้วโอ้โหแตกกระจุยกระจายครับ ผมบอกเลย สุดๆยอดเนี่ยเป็นส่วนที่ แจ๋วนะครับเป็นส่วนที่แจ๋วที่สุดเลยนะครับ เป็นท่อนพันธุ์ที่ดีมากนะครับยอด อ้อย เอาประมาณนี้ อันแก่ๆไม่อยากปลูกเลยเห็น <laughs> มันแก่เกินไป อันพวกเนี้ย นะแต่มันมีท่อนพันธุ์ก็ปลูกให้มันหมดเลย ตาไม่งอกเลยดูดิ ดูดิไม่เกิดเลย อันนี้ก็ไม่เกิด ไม่เอาดีกว่า ทิ้งไปเลยก็ได้ หรือจะเอาวะ อ้าวนี่ครับ อันนี้สมบูรณ์หน่อยวางสัก2ท่อนพันพอ อันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ วางด้านนี้แล้วกัน หลุมละ2ท่อน มีกี่ตา1 2 3 4 5 6 6พอดีเลย สวยงามครับสวยงาม ปุ๋ยอาหารมีอยู่ด้านล่างเพียบ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องเขากลัวเขาจะอดตาย ไม่ต้องให้ไปเลยจนตัดก็ได้นะครับ เพราะเรากินเอง ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง คุณภาพอะไรมากมาย แต่ถ้าทำขายทำพันธุ์ขายอะไรเงี้ยต้องบำรุงดีหน่อยนะให้ท่อนพันธุ์มันสมบูรณ์ แต่ถามว่าดีไหมก็ลองก็หลุมคูถังหนึ่งอะฮะ <laughs> ที่เหลือก็น้ำแล้วแหละน้ำกับหญ้าแล้วแหละคราวนี้ น้ำกับดูแลหญ้าดูแลวัชพืชแล้วแหละ อ้าวไป อันนี้ก็พอได้อยู่ มีตางอกมาอยู่ เป็นอาทิตย์กว่างอกแค่นี้คิดดูแล้วกันฮะมันช้าไหมล่ะแต่ท่อนพันธุ์ที่มันแก่ กดไป สามลำนี่โห มันเงียบกริบเลยเนี่ย เอาไม่เอาดีกว่า เสียเวลาเอา ที่มันพอจะเป็นตา จะเกิดให้ไหม จะเกิดให้หรือเปล่า ลมแรงมากครับ ลมแรงมากๆ เมื่อวานไปขายของตั้งเต็นท์ไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีใคร มีอยู่ร้านไหนที่เขา มีเต็นท์ที่แข็งแรงแล้วก็เขามีอะไรที่มันถ่วงเสาทั้ง4เสาของเขาอะ เขาก็ตั้งได้แต่ผมไม่กล้าครับ ลมแรงจริงๆ มันเป็นอะไรมามันเอาไม่อยู่นะครับ ปิวไปเรา เสียหายได้นะ เต็นท์เราเสียหายได้ เดี๋ยวน้ำไม่พอนี่ต้องไปตักมาใหม่ ครับ เดี๋ยวพาไปตักน้ำครับ อยู่ในบ่อนะครับ ในบ่อในสระใกล้ๆ โอ้หัวพุด สวัสดียามเช้านะครับทักทายยามเช้านะ สายๆนะไม่เช้าเท่าไหร่สายๆครับใครที่เพิ่งตื่น ผมลงคลิปทุกวันนะฮะ ลงคลิปทุกวันอะไรที่มันพอจะ เป็นประโยชน์นะก็จะลงไป ไร้สาระบ้างมีประโยชน์บ้างก็ ค้าๆกันไปนะครับ เน้นอะไรที่มัน ง่ายๆนะครับสะดวกรวดเร็ว ไม่ซับซ้อนมากนะครับ เราสะดวกแบบนี้นะผมสะดวกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปขายน้ำอ้อยอีกนะฮะเพราะนั้น ช่วงเช้าเช้านี่ก็ ต้องรีบนะครับรีบ กลับไปกินข้าวปอกอ้อยแล้วก็ว่ากันไปนะครับ ถ้ามีเวลาทั้งวันกับสิ่งนี้ มันทำละเอียดได้ฮะมันอยู่ได้ทั้งวันนะฮะ แต่ <laughs> มันต้องไปต่อฮะต้องไปที่อื่นต่อ จะทิ้งไว้นานก็โอ้โห <laughs> ท่อนพัน เป็น ต้องคิดดูฮะ เป็นอาทิตย์กว่าเนี่ยผมยังไม่ได้ มาปลูกเลย ไอ้ควบแน่นไว้ในถุงพลาสติกนะฮะ อันนี้ เดี๋ยวต่อไปจะเป็น เดี๋ยวจะพูดเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับต่อไปจะเป็นไอ้ สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวพาไปตักน้ำก่อน ช่วงเช้านี้เอาสัก2คลิปนะครับ อ้อยแดงยักษ์อ้อยควั่นแดงยักษ์นะครับกับ สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ ปลูกอ้อยยามเช้า ปั๊มก็เสีย แต่ไม่ได้ดูดในบ่อนี่นะ ลงไปเลยครับ ไม่กลัวแล้วครับจระเข้ไม่มี ไม่มีแล้วมั้งจระเข้ <laughs> โอ้โหลมแรงจริงๆลมแรงมากๆ ให้ดิน กับปุ๋ย เข้ากันนะครับ จริงๆผมลดน้ำไปแล้วรอบนึงนะแต่ว่าอันนี้ผมมา ลดดินที่กบ ไปอ้อยของเรานะครับ ให้มันเข้ากัน ประสานกันไว้ เดี๋ยวจะอัปเดตพัฒนาการนะครับ โตไปแค่ไหน โซนนี้จะเป็นอ้อยหลากหลายพันธุ์นะครับที่ผมบอก อ้อยแดงยักษ์สายน้ำผึ้ง สิงคโปร์นะครับ เมอริชาร์ดโซนแถวแรกตรงนี้นะ ไม่ใช่แปลงใหญ่นะแปลงใหญ่นี่จะเป็นสุพรรณบุรี50นะครับ ที่ต้นโตๆนะครับส่วนแถวแรก แบบนี้นี่ก็อ้อยแดงยักษ์เหมือนกัน นี่แดงยักษ์แดงยักษ์แดงยักษ์ที่ผมปลูกมาเมื่อกี้นะครับ แล้วถัดไปจะเป็น อ้อยเจ้าปัญหา ที่ถกเถียงกันเยอะเหลือเกินนะครับ นี่ผมจะพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริงไหมอ้อยพันธุ์นี้นะ โอเคครับคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปก็คือ เดี๋ยวผมจะกดวางก่อนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปต่อไปก็คือ อ้อยที่ใช้ชื่อเรียกว่านะครับ อ้อยที่ใช้ชื่อเรียกว่าที่เขาตั้งกันขึ้นมาเองนะไม่มี การรับรองนะครับเนี่ย สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับสิงคโปร์น้ำผึ้ง แต่ลำมันก็ คล้ายๆสุพรรณเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ